สู่ขวัญให้กับคุณแม่สุชาดา วันพรุ่งนี้จะเป็นสวดธรรมจักรสมโภชอายุวัฒนมงคลมีพระสงฆ์ประมาณ 17 รูปโดยประมาณ ในวันพรุ่งนี้เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ถือพรุ่งนี้จะไม่มีพิธีกรรมที่ซ้ำซ้อนเพียงแต่ว่า ไหว้พระรับศีลแล้วก็สวดธรรมจักรเลยเราก็ถวายพระทหารเพลตอนบ่ายก็ฟังธรรมบท2 ชั่วโมงเพราะฉะนั้นจึงขอเชิญทุกท่านที่ว่างเว้นจากภารกิจ ธรรมบทก็หมายความว่าเราจะมาแปลอย่างที่ท่านอาจารย์บอกเมื่อกี้จะเรื่องของพระเทวทัตกับอีกเรื่องหนึ่งจะแปลให้ฟังว่า มีเรื่องราวความเป็นมายังไงโดยจะแปลจากบาลีเพราะฉะนั้นเราก็จะขอความอนุเคราะห์ทุกท่านใส่ชุดโทนขาวเนาะจะเป็นชุดไทยก็ได้แต่เป็นโทนขาวหรือจะเป็นชุดขาวสำหรับปฏิบัติธรรมก็ได้ในวันพรุ่งนี้ ช่วงเช้าตั้งแต่9 โมงอาจารย์ดุสิตก็จะเริ่มแปลถ้ามีคนมาเรียนนะแต่ว่าถ้าแปลจริงๆก็คือหลังจากบ่ายโมงตรงเป๊ะจนถึงบ่าย 3 โมงเราขอเวลา2 ชั่วโมง ในวันพรุ่งนี้เนาะ
โอ้ long time นะ
อันนี้ก็จะ อันทีนี้ลำดับต่อไป เราจะมีการรำบายศรีก่อนใช่ไหมเพื่อให้เป็นอนุสรณ์เป็นเกียรติประวัติ เพื่อบูชาคุณความดีงามของคุณแม่สุชาดาซึ่งมีต่อพระพุทธศาสนาซึ่งทางอาตมาเองกับท่านพระครูบุญกรได้มีการรวบรวมประวัติประมาณ23วัด ซึ่งโดยประมาณการแล้วน่าจะประมาณเกือบล้านเหรียญที่คุณแม่สุชาดาได้โดเนทให้กับวัดในพระพุทธศาสนาเป็นเงินค่อนข้างสูงทีเดียวนอกจากนั้นยังให้คำปรึกษาเรื่องสุขภาพของพระสงฆ์ด้วย ในการดูแลสุขภาพพระสงฆ์ต่างๆเพราะฉะนั้นด้วยคุณงามความดีเหล่านั้นจึงทำให้เราได้บำเพ็ญกุศลเพื่ออุทิศให้กับเพื่อร่วมบำเพ็ญกุศลสมโภชอายุวัฒนมงคลกับคุณแม่สุชาดาปทวานิชด้วยเนาะ โอกาสนี้ก็ขอเชิญพร เชิญดร.แหม่มภาวดี มิวเนาะซึ่งเป็นคณะทำงานศูนย์ปฏิบัติธรรมธรรมจาริกสังฆวิหารก็จะเป็นนัก ฟ้อนเพื่ออวยพรให้กับคุณแม่สุชาดา ขอเชิญพร
เปิดหรือยังเปิด เสร็จแล้ว ยิ้มเลยนะ ขายก็ว่าอย่างที่ เยอะขวัญเอ่ย ชาวเมืองมา เบื้องขวานั่งใส่ลายเบื้องซ้ายนั่งเป็นแถว ยอ
เราเสร็จแล้ว
พันไม้จันเพลิดแล้ว
อืม
ขวาน มาแล้ว มาสู่คิงกลง เก
กี่โมงแล้ว
ตเจ้าหอมลอย
1 โมงครึ่ง
อืม
1 โมงครึ่ง
ลง ทัดเอื้องชวนชมเก็บเอาไว้บูชา
อืม
ยามฝนพรำเจ้าอย่าแข็ง แดดร้อนแรงเจ้าอย่ากรา อยู่ ที่ไหน จงมา รัดดา ชัยยามาครองผ้าแพรกระเจ้า อย่า เพลินเพลอ ไม่เออขวัญเอ่ยมาเยอะขวัญเอ่ย อยู่ แดนดินใด หรือฟ้า ฝากใด ขอให้มา เหมือน เครืออย่าคิดอะไรสู่เก่า ขออย่าเว้า ขวัญเจ้า จะตรง หมอกนำค้างพรางพรม ขวัญอย่าเพลินชมป่าเขาลำเนาไพร เชิญไหลทากระทิงกลิ่นหอม ดมพยอมให้ชื่นใจ เหล่า ข้าน้อยแต่งไว้ ร้อยพวงมาลัยจะครองให้สวยรวย
อืม
งามหลาย
งามหลาย
อืม
Happy Birthday นะคะ คุณแม่สุชาดาค่ะ
อืม โอเค
อืม
ลำดับต่อไปก็จะเป็นการมอบ เหรียญเกียรติคุณใช่ไหม ใช่ว่าเป็น certificate เนาะ และก็เหรียญเกียรติคุณ
ใช่ค่ะ
โอกาสนี้ก็ขอเจริญพรเชิญ คุณโยมปัญจวรรณีม่วงมงคล อดีตนายกโรตารี่ไทยทาวน์
ค่ะ แล้วก็ตอนนี้เป็นประธานมูลนิธิ
ประธานมูลนิธิด้วยเนาะเป็นประธานมูลนิธิเดี๋ยวแนะนำตัวนิดนึงเนาะโอเค
ค่ะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ ดิฉันนะคะชื่อแอนม่วงมงคลค่ะประธานมูลนิธิโรตารี่ไทยทาวน์ ค่ะที่ใส่เอา ในนามของสโมสรเรามีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะได้นำเสนอสมาชิกของเราดร.แหม่มวิภาวดี นะคะ พร้อมกับ Paul Harris Fellow Pin โอเค
อืม
เพื่อเป็นการยกย่องการมีส่วนร่วมนะคะกับโรตารี่สากลและ เป็นสมาชิกของโรตารี่ไทยทาวน์
อืม
LA นะคะในฐานะโรตาเรียนเราพยายามช่วยเหลือผู้คนนะคะ
อืม
ทั่วโลกที่ด้อยโอกาสและประสบความสำเร็จได้จากการมีส่วนร่วมของ เหล่าสมาชิกเท่านั้นค่ะนั้น
อืม
นี่คือ กาสิบัตรของ Paul Harris Fellow มอบให้น้องแหม่ม
อ่าถ่ายรูปหน่อย ท่านถ่ายรูป
อ่ะเอาเดี๋ยวให้แหม่มถ่ายเอาถ่ายหน่อยดิ
เดี๋ยวได้
One, two, three.
เออดรเสริมไปไทยนะไทยหน่อย
ให้งามเลย
อืม
กล้องบ่ค่อยงามปานใดโทรศัพท์เก่า
อุ้ย
แต่คนงามอยู่ดอก
ไอ้ ทางนี้นิดนึงทางนี้
ตอนนี้ก็จะติดถ่ายรูปโอเค
ทางนี้นิดนึงโอเคทางนี้นะ one two
อากาศต้องอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
โอเค one two three โอเค
อ้าวติดเข็มกลัดเลย
ตอนนี้ก็จะมอบ เหรียญเกียรติยศให้กับน้องแหม่ม
อืม
ติดตรงนี้
อืม
นะคะ นี่คือเหรียญนี้จะได้มาจากที่ว่าน้องแหม่มได้ร่วมบริจาค 1,000 บาท 1,000 เหรียญ แล้วเขา
หายไปไหน
ตัวเล็ก 1,000 เหรียญนะคะจะเป็น ทองเคนะคะ
อืม
แล้วก็ คือจะไม่ได้บริจาคทีเดียวนะคะคือสะสมทีละนิดทีละหน่อยเป็นมา30 ปีใช่ไหม
30 กว่าปี
30 กว่าปีทีนี้น้องแม่อาจจะให้50 เหรียญมั่งอะไร100 เหรียญพอครบแล้ว 1,000 เขาก็จะ เอาคุณมาเหรียญนี้มาส่วนข้าพเจ้า
ให้เรียนอันนี้มา
ทำเยอะ มีอีกนั้นก็จะเป็น รูบี้ครบพอสี่ดวงก็จะเป็น square นั่นเป็นบริจาคถึง 10,000 เหรียญ นะคะ
อ๋อ
อันนั้นคือไม่ได้ให้ทีเดียวเยอะคือนิดหน่อยสะสมนี่เป็นมา14
อืม
ปีแล้วค่ะนะคะ
อืม
14 ปีก็200มั่ง100มั่งอย่างเงี้ยก็ครบนะคะ
อืม อืม
ก็
สะสมเรื่อย
แล้วก็ในนามที่เป็นสมาชิกของโรตารี่ไทยทาวน์
อืม
ก็จะต้องติดเหรียญของไทยทาวน์
อืม
เฮ้ยเต็มเลย
จะไปตกน้ำแล้วละนั่งเดี๋ยวเราว่ายบ่รอด
อันนี้คือโลโก้ของ
ๆไทยทาว
ไทยทาว
สโมสรโรตารี่ไทยทาวน์
ไทยทาว อ๋อสโมสรโรตารี่
LA นะคะ จากอันนี้เหรียญของมาจากโรตารี่สากลที่ main ใหญ่อยู่ที่ชิคาโกนะคะ
อ๋อ
ชื่อนายพอลแฮร์ริส
อืม
อ๋อ
เขาเป็นนักธุรกิจ
อืม
ที่เขาคิดว่าวันหนึ่งเขาตั้งกลุ่มเพื่อนเพื่อมาทานกาแฟกันแล้วก็คุยได้คุยมาก็เลย มาช่วยบริจาคเงินเพื่อลงขันเพื่อช่วยคนทั่วโลกก็เลยกลายเป็นว่ายาวนาน100 ปีแล้วค่ะ
อ๋อ
ขอบคุณค่ะ
สาธุ
สาธุ
Congratulation Congratulation
ขออนุญาตนะคะ ก็ ในนามอดีตโรตารี่ศิลปาคมที่จังหวัดอุดรธานี มันเป็นโรตารี่มาคนที่100ทุกท่านที่หยอดโปลิโอที่ประเทศไทยเรา
ใต้ผูกแขน
ท่านดรแพมคงทราบนะคะ ที่ยาโปลิโอที่ประเทศไทยที่ได้หยอดกันทุกวันตั้งแต่รุ่นแม่ โรตารี่สากลได้เซ็นสัญญา100 ปีให้ ยาโปลิโอนี้ฟรี สิ้นสุดสัญญาตอนที่มันเป็นนายกคนที่100แล้วก็ได้มาที่ประเทศไทยปี07แล้วก็มีโอกาสได้มาเจอกลุ่มคณะพี่โรตารี่ไทยลาวก็ยังไม่ประสบความสำเร็จก็ได้เป็นที่ปรึกษาอยู่เบื้องหลังมาตลอดทั้งหมด14 ปี จากวันนั้นเรานโยบายก็คือบริการผู้อื่นเหนือตนนี่คือจิตวิญญาณของโรตารี่นะคะเราจะช่วยผู้อื่นที่เขาช่วยไม่ได้โลกใบนี้ไม่ใช่ว่าเฉพาะเมืองไทยนะคะทุกที่นะคะแหม่มไปมีโอกาสไปอบรมที่ประเทศฝรั่งเศสไปที่ยุโรปไปมาหมดแล้วนะคะก็ได้เห็นก็ดีใจที่วันนี้โรตารี่ไทยทาวน์นะคะท่านนายกที่ชมอยู่ทางบ้านอดีตนายกทุกท่านนะคะก็ขอเป็นกำลังใจขอบคุณที่ท่านเสียสละโอกาสที่มาในงานวันนี้
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เราทราบว่าโควิดอันตรายนะคะแต่ท่านให้เกียรติมาก็ขอให้โรตารี่ไทยทาวน์นะคะอยู่เป็นกำลังใจให้คนทั่วโลกใบนี้นะคะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ค่ะบริการเหนือตนเอง
สาธุ
นะบริการเหนือตนเองค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะก็วันนี้นะคะวันคล้ายวันเกิดคุณแม่ สุชาดานะคะลูกสาวคนนี้ไม่มีอะไรตอบแทนนอกจากรำนะคะเป็นครั้งแรกที่หนูรำไม่เป็นแต่ว่ามอบให้เป็นของขวัญคุณแม่ให้คุณแม่มีอายุสุขภาพแข็งแรงนะคะแล้วก็เป็นร่มโพล่มไทรให้กับลูกหลานจะได้สืบต่อไปนะคะก็อันดับต่อไปนี้ก็ขอเชิญพราหมณ์ค่ะขอบคุณค่ะ
มาบ่อยๆนะคะ จะได้จำหน้าบ่อยๆมาบ่อยๆจะได้รู้จักกัน
นั่นล่ะ หมอทำไปใส่
ไปหมอท่าน
ค่ะก็คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ก็คือเป็นกิจวัตรของ
ลืมไปแล้วมั้ง
มูลนิธิศูนย์ปฏิบัติธรรมธรรมจารึกนะคะแหม่มทีวีขอสืบสานต่อให้คุณผู้ชมให้ชมกันแล้วก็ฝากข้อความแล้วก็อยากจะให้ทางแหม่มทีวีนะคะ
เพื่อนของอยู่ โยมที่ว่าจะให้ของขวัญ
สืบสานแบบไหนก็ยินดีค่ะแล้วก็
ดูอ๋อมันอยู่
เออเดี๋ยว
ส่วนโรตารี่ไทยทาวน์ก็ขอให้มีกำลังใจสู้ต่อไปนะคะเป็นผู้อยู่เบื้องหลังนะคะแหม่มก็จะสืบสานทำความดีเพื่อในหลวงของเรารัชกาลที่9ท่านให้โอวาทว่าทำความดีนะคะให้สืบสานต่อไปก็ขอให้พี่น้องชาวไทยปีใหม่นี้ถือโอกาสนะคะขณะที่รอแม่พามอยู่นะคะท่านก็ในนามนะคะก็เป็นลูกศิษย์ที่วัดนี้เราวันนี้แหม่มเองก็ได้มีโอกาสได้บริจาค
เดี๋ยวมันทำ
ช่วยที่วัดอีก 1,000 ดอลลาร์ค่ะวันนี้
สาธุ
ใครที่ชมอยู่ทางบ้านมีจิตศรัทธาวันเกิดวันคล้ายวันเกิดนะคะอยากจะมาร่วมทำบุญตอนนี้ปัจจัยสำคัญที่สุดนะคะเพื่อจ่ายค่าน้ำค่าไฟนะคะแล้วถ้าใครอยากชุดสวยๆติดต่อมาได้นะคะ ไม่ไปไหนค่ะมาวนเวียนอยู่ที่วัดนี่แหละค่ะ
พี่แอนขอบริจาคด้วย
โอเค
วันนี้นะท่านนายกก็จะบริจาคด้วยนะคะก็ทาง
โอ
ก็
ศูนย์ปฏิบัติธรรมก็จะได้
้
ก็เป็นครั้งแรกที่มาที่วัดนี้นะ
ซื้อวัด
โอ
คะ
เป็นไง้บ้างคะ
รู้สึก
สาธุ
ดีใจ
ตื่นเต้น
อบอุ่นไหมคะ
รู้สึกว่ามีความแบบ ประทับใจอย่างนี้มาก
หนูบอกพี่แอนแล้วว่ามาเถอะบ้านหลัง
อืม
เพราะส่วนมาก
เล็กแต่อบอุ่น
ก็ไม่ค่อยได้ไปไหน <laughs> โควิด1 ปีนั้นในวันนี้ในนามของ
กลัว ส่วนตัว
ส่วนตัว ในนามของข้าพเจ้าปัจจวนีม่วงมงคลนะคะเป็นสมาชิกโรตารี่ไทยทาวมา14 ปีนะคะเป็นนายกคนที่3นะคะเมื่อปี
จะรับ
08
2020 นะคะค่ะแล้วก็ตอนนี้ก็เป็น นายกมูลนิธิตลอดค่ะเพราะว่าเป็นหน้าที่ที่หนัก <laughs> ที่ตาม
อาวุโส
อาวุโสนะคะฉะนั้นวันนี้ ขอบริจาค200 เหรียญค่ะ
สาธุ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะก็ใครที่
สันเพชรไปเอาซองมาให้แม่อันหนึ่ง
อ๋อครับผม
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะคะที่กำลังติดตามชมไลฟ์สดMam TV News นะคะก็สามารถติดต่อทางมูลนิธิได้เลยทุกวันนะคะแต่วันพฤหัสเนี่ยเราที่นี่จะรักษาประเพณีไทยใช่ไหมคะแม่นอน
ใช่แล้วค่ะ
แม่นอม นะดรแพมนะจะแต่งกายอย่างคุณผู้ชมเห็นแม่ๆเป็นตัวอย่างนะคะท่านสมมาที่เจ้าลอง search ให้ดูนะคะก็คือเราจะแต่งกายอนุรักษ์ผ้าไทยให้รู้ว่าเราอยู่อเมริกานะคะเราก็แต่งเป็นไทยได้สวยงามนะคะแล้วดูแล้วสะอาดหูสะอาดตาดูแล้วสวยอะแม่ไม่ต้องถามอายุนะคะคุณแม่เลข7ขึ้นไปก็ยังเหมือนเลข5ค่ะคุณแม่คะ
สา
อันนี้จริงค่ะแม่จากแฟนคลับที่ชมแบบทีวีอยู่นะคะก็วันนี้พร้อมไหมยังคะ
พร้อม
ก็ถือว่าวันนี้ ท่านอดีตนายกโรตารี่มาร่วมทำบุญนะคะมาช่วย ต่อยอดเราก็จะมีการบายศรีสู่ขวัญนะคะก็ขอให้เป็น ลูกเป็นหลานของที่วัดต่อไปท่านพร้อมและเชิญถวายก่อนเลยก็ได้ค่ะ
เรื่องเงินมาก่อน
มันจะได้เสร็จเป็น
มันจะได้เสร็จเป็นพิธีการเลย
ค่ะแบบทีวีก็ถ้าเห็นอย่างนี้นะคะโควิดแบบนี้ขอบคุณที่เป็นห่วงนะคะมันก็พยายามจะล้างมือแล้วก็จะร่วมกิจกรรมแม่ๆที่นี่ก็น่ารักทุกคนนะคะ พร้อมแล้วใช่ไหมคะ
ถวายท่าน
ใส่พานนี่เลยค่ะ
จะถวายก่อนใช่ไหม เดี๋ยวมีโยมแพมด้วย โยมแพมท่านที่จะถวายในวันพรุ่งนี้โอ้ถวายไปแล้วใช่ไหมอ๋อโอเค
ใส่พานนี่เลยค่ะใส่เลยค่ะ
ใส่ซองซองใส่พานไป
พานนี่เลย
ต้องแปะน้ำลายนะ
ไม่ต้องใส่
อย่างนั้นแหละ
เขียนชื่อใส่แล้วใช่ไหมเขียนชื่อใส่
ใส่อย่างนี้โอเคไหม
อ๋อเดี๋ยวมีนามบัตรแล้ว
ไม่ต้องใส่นะ
อยาก
นี่นะคะบริจาคนะคะ200นะคะใส่แล้วนะคะ
สาธุ
อย่าลืมนะคะนามบัตรอยู่ในนี้นะคะมีอะไรด้านได้นะคะ นามบัตรอยู่นี่นะคะ
มีเบอร์โทรศัพท์ด้วยใช่ไหม
มีหมดค่ะบริษัทอีเมลนะมีหมดนะคะนะคะตำแหน่ง
ATM ไหมคะ
คะ
มีรหัส ATM ไหมคะ
โอเคค่ะนี่นะคะ
ค่ะเชิญ
เอาไปถวายท่านเลย
ถวายกับท่านเลยค่ะ
อ๋อโอเคขอโทษทีนะคะนานๆเข้าที
ถ่ายรูปให้
ทำไมเปิด
ถ่ายรูป น้องถ่ายไปแล้ว
วางเลยใช่ไหมคะ
เอาวางแล้วก็จับไว้ วางบนผ้าเท่านั้นแหละ หันไปดูกล้องหน่อย นู่นกล้องอันนึง
อันไหนคะ
ทั้งสองอันนั่นแหละค่ะ
วิดีโอ
ลองยิ้มไหมลองยิ้มไหม
เอา
ขอภาพนึงไม่มี
เดี๋ยวก็จำไม่ได้วันนี้พี่ยังจำคุณไม่ได้เลย
ใช่ คนเก่าแก่ค่ะก็ไม่ได้โอเคค่ะ
สาธุ ขอให้แข็งแรง
ขอให้สุขภาพ
สุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนนะคะ
17 ขวบ
โอเค
เดี๋ยวโอกาสนี้ขอเชิญฟังดร.แพมเนาะ มาจุดเทียนก่อนมาจุดเทียนบูชาพระก่อน